สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับฟุตบอล FA คัพนี่ก็มีลงเตะกันทั้งหมด 3 คู่ด้วยกันนะครับ ดังนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ 3 คู่ที่ลงเตะกันในค่ำคืนวันนี้ เราควรจะเชียร์ทีมไหนดีไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับทีมแรกที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเชลซีไปได้เลยนะครับล่าสุดพวกเขาเพิ่งจะอกหักมานะครับจากฟุตบอลคาราบาวคัพก็แพ้กับลิเวอร์พูลไปในการดวลจุดโทษนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับก็เชื่อว่าเชลซีน่าจะใช้เป็นเกมที่ชดเชยความรู้สึกให้กับแฟนๆนะครับโดยรวมครับในเกมที่แพ้จุดโทษให้กับลิเวอร์พูลไปนะครับก็เป็นเกมที่เชลซีก็ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วนะครับแต่แน่นอนนะครับการดวลจุดโทษมันก็ 50-50 เลยครับวันนี้นะครับนักเตะก็อาจจะมีการ rotation กันบ้างนะครับแต่ว่านักเตะชุด2เชลซีก็เต็มไปด้วยตัวคุณภาพนะครับกองหน้าวันนี้ก็น่าจะเป็นทางตีโมแวร์เนอร์ครับได้ลงเล่นร่วมกับทางโรเมลูลูกากูนะครับตัวปั้นเกมก็จะมีรูเบนลอฟตัสชีครับคัลลัมฮัตสันโอดอยนะครับนี่ก็คือรายชื่อที่จะนำทัพในค่ำคืนวันนี้นะครับวันนี้นะครับเชลซีจะบุกไปเยือนทีมอย่างลูตันนะครับซึ่งถือว่าตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 ของตารางแชมเปี้ยนชิพผลงานช่วงหลังพวกเขาก็ถือว่าดีด้วยครับชนะมา 3 เกมติดต่อกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเชื่อว่าการที่เชลซีเพิ่งจะแพ้มาในเกมฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับเกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมเรียกศรัทธากลับมาจากแฟนบอลนะครับน่าจะบุกไปชนะลูตันได้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นการชนะแบบสวยๆด้วยนะครับดังนั้นคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเชลซีไปได้เลยนะครับ ทีมที่2นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันไปได้เลยนะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับสำหรับทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับผลงานช่วงหลังก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ6 เกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการพวกเขาไม่แพ้กับใครนะครับก็เช่นเดียวกันเลยนะครับกับทีมผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ6 เกมหลังสุดก็ไม่แพ้ใครมาเหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันพวกเขามีทีเด็ดนะครับในฤดูกาลนี้ก็คือเกมในบ้าน 11 เกมหลังสุดในการเล่นที่เซนต์แมรี่ทุกรายการครับเซาท์แฮมป์ตันไม่แพ้กับใครเลยนะครับและวันนี้นักเตะตัวหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเจมส์วอร์ดพร้าวกัปตันทีมนะครับอาร์มันโดโบรยานะครับเชนลองนะครับนาธานเรดมอนก็จะออกสตาร์ทในตัวจริงในค่ำคืนวันนี้เลยครับวันนี้นะครับต้อนรับการไปเยือนทีมอย่างเวสต์แฮมจริงอยู่นะครับผลงานของเวสต์แฮมโดยรวมช่วงหลังก็อาจจะดูดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูในเรื่องการออกไปเยือนครับ3 เกมหลังสุดพวกเขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับเลือกเชียร์ทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันไปดีกว่านะครับพวกเขาเล่นในบ้านกำลังร้อนแรงครับกำลังอยู่ในช่วงของความมั่นใจเหนียวแน่นด้วยนะครับในการเล่นที่เซนต์แมรี่ก็เชื่อว่าเกมนี้ครับเซาท์แฮมป์ตันใน 90 นาทีพวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับและมีโอกาสลุ้นถึงหน้าชนะได้คู่นี้เลือกเชียร์เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายที่ค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างหงแดงลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับวันนี้จะมีโปรแกรมเล่นที่แอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างนอริชซิตี้นะครับสำหรับทางหงแดงลิเวอร์พูลนะครับผลงานล่าสุดนี้ก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในการคว้าถ้วยแชมป์แรกในฤดูกาลนี้ไปนะครับในรายการคาราบาวคัพด้วยการชนะจุดโทษลิเวอร์พูลไปนะครับทำให้ผลงานของลิเวอร์พูลในช่วงหลังครับ10 เกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการครับพวกเขาชนะคู่แข่งรวดเลยครับและก็สถิติในการเล่นที่แอนฟิลด์นะครับ 15 เกมหลังสุดไม่แพ้กับใคร แล้วก็ชนะคู่แข่งไปถึง 14 เกมด้วยกันนะครับเรียกได้ว่าร้ายกาจมากๆในการเล่นในบ้านนะครับวันนี้นะครับต่อให้ส่งผู้เล่นชุดไหนลงเล่นนะครับก็เหนือกว่านอริชซิตี้เยอะนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับนักเตะที่จะได้ลงเล่นก็น่าจะมีพวกดิโอโก้โชต้านะครับนักเตะอย่างพวกเดว็อกโอริกี้นะครับมินามิโนะเคอร์ติสโจนจะเป็นตัวปั้นเกมนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้ครับลิเวอร์พูลเล่นที่แอนฟิลด์น่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าจะชนะทางนอริชไปได้ไม่ยากครับเพราะว่าทีมอย่างนอริชผลงานช่วงหลังก็กำลังย่ำแย่ครับ3เกมหลังสุดแพ้รวดแล้วก็โดนคู่แข่งนี่ยิงไปถึง9ลูกด้วยกันนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลจะชนะแบบสวยๆนะครับแล้วก็น่าจะเป็นการชนะแบบ3ประตูขึ้นไปนะครับเอาละครับ3ทีมในฟุตบอล FA ครับในวันนี้นะครับที่จะให้เลือกเชียร์กันนะครับย้ำอีกทีครับก็มีเชลซีครับเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ปิดท้ายที่หงแดงลิเวอร์พูลนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากแล้วกันนะครับสำหรับแอดไลน์โฟนตุงนะครับเข้าไปพูดคุยกันได้เลยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ